เฮาสิ พามารีวิวการเฮ็ดแกบดำนะครับ เฮาดังไฟไว้กองประมาณนี้แหละครับบ่ต้องหลายกองซ้ำนี้แล้วก็ ดังให้มันติดเราก็แกบโรยรอบข้าง โรยรอบข้างกะว่ามันไฟติดแล้วเฮาก็ทอไฟเฮาครับ สวมลงไป เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนไล่ไฟกัน เนี่ย สวมลงไป ต่อไปเขาสวมลงไปได้ครับบานเขากาสิ เอาแกบใส่ได้ครับบาน แกบใส่เขาต้องใส่มารอบๆนะครับเด้อให้มันเสมอกันทั้งสองฝั่ง แกบใส่ทั้งสองฝั่งให้มันซ้อๆกัน ผมเฮ็ดใส่แล้วครับนี่ผมเฮ็ดใส่ในสวนผมแล้วผมก็เลยที่มาบอกพี่น้อง ผู้ที่หาซื้อแกบ ไปใช้ในสวน นะ ก็รถเข็นนี่ครับรถเข็นคันหนึ่งก็จะได้อยู่2 สอบ ครับ ใส่ด้านข้าง ให้มันทอๆกัน ไฟเขาเริ่มติดแล้วได้ครับบัด ไฟเขาเริ่มติดแล้วใส่ไปเรื่อยๆเลยครับ ให้ทอๆกัน
เอ้า
เฮาเฮ็ดใส่ในสวน เฮ็ด เอาแกบ ใส่ในสวน บางคนเขาเจ้า มีวัตถุดิบคือแกบ แต่ว่าบ่มีรถที่สิไปคือแกบดำเฮ็ดแบบนี้ได้พี่น้องเด้อ เอาแบบนี้ เนี่ย เฮ็ดแบบนี้เฮาบ่ได้ เอารถไปซื้อครับ แกบบ้านเฮามันหลายครับเดี๋ยวนี้ เพิ่นขายเฮาขายสอบละ5 บาทเฮาซื้อมาเฮ็ดเบิ่ง ไปถ้าเพาะ ผู้มีแกบหลายก็ใส่ได้หลายครับ ด้านนี้หลายแล้วครับผมจะไปด้านพุ่นได้บัด เวลาไฟออกให้มันออกรอบๆทอๆกันครับ ไฟมันกินมันสิกินรอบๆหมดพร้อมกัน บ่ยากพี่น้องนี่บ่ยากจักหน่อยนี่ บางคนก็สิ ขุดเป็นหลุมครับเพื่อต้องการให้เป็น แอ่งกระทะ ให้มันใหม่บ่ให้เป็นเตา คือเข้า หลายสูตรครับสูตรไปสูตรมันอันนี้คือสูตรไล่ของชินตะวันนะครับเด้อ สูตรนี้ อันนี้เขาเผาอยู่นี่เขาสิใส่แป้งผักครับนี่ สิเผาให้ใส่แป้งผัก เอาแกบดิบให้เป็นแกบดำ ถ้าเป็นแกบดิบเข้าไปใส่ผักนี่ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่า ในหญ้าก็สิไปน้ำครับนี่ อย่าลืมในหญ้าอยู่น้ำเม็ดแกบนี่ก็หลาย คันเขาเผาแล้วนั่น สิบ่มีหญ้าครับ หญ้าที่เกิดอยู่แต่ว่าเกิดหน่อย เกิดในส่วนที่อยู่กับดินครับ ด้านนั้นหลายแล้วเขามาด้านพี่บัด กองนี้ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับ เนี่ย มันสิไหม้หมด เดี๋ยวเขาเผาตัวนี้แล้วเขาสิพาไปเบิ้งตัวที่เขาเผาเรากระดับ ไปแล้วที่เป็นแกบดำ อยู่ในถุงก็มีให้เก็บไปในถุงก็มี เขาเฮ็ดได้เฉพาะช่วงที่มีแกบนะครับ ช่วงว่ามีแกบเขาก็เฮ็ดบ่ได้ แกบหายาก แพง รถหาซื้อแกบก็หลายเดินเขาโรงงานไฟฟ้า ก็ต้องไปโรงงานไฟฟ้าเขาก็ ทำเองครับ เชื้อเพลิงบ่ได้เติมนะครับเขาดังไว้ซ้ำนั่นก็ได้ หรือผู้ที่เติมก็ได้ครับเอาไม้เติมลงไปก็ได้ครับ ลงในปล่องไฟห้องนี่แหละครับ เวลามันเป็น แกบดำหมดแล้วครับไหม้รอบออกหมดเรียบร้อยแล้วเขาก็ กวดครับบัดนี้ กวดออก กวดออก เห็นมันหนาจาก10 เส้น เป็นวงกว้างหนา10 เส้น ก็จะกวดออกรอบแล้วหดน้ำครับบัดนี้คันบ่หดน้ำนั้น คือเขาเผาถ่านนี่แหละครับ มันก็สิสีขาวมันใหม่หมด อันนี้รถใส่อยู่ในสวนสำหรับแก ปุ๋ยแกนี่ หลังจากผมเผาแกบแล้วนี่ผมก็สิไปเฮ็ด ปุ๋ยหมักครับแบบไม่กลับกองนะครับแบบของไมโจนะครับ เฮ็ดใส่เองในศูนย์ในสวนห้องนี่ครับ เอาเบิ้ง ว่าด้านใดแกบหน่อยแกบหลายครับก็เบิ้งครับ แล้ว ให้มันรอบตัวนี้แล้วก็ มื้อนี้มีงานหลายอย่างครับมื้อนี้ ผู้จัดการเขาสั่งให้เฮ็ดเขาก็ต้องเฮ็ดนะครับ บนเขาย่านเด้ครับเขาอยู่ในตำแหน่งครับเขาอยู่ที่ร่อง เขาเป็นร่องผู้จัดการนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว เขาก็เบิ่ง ไปด้านได้หน่อยด้านได้หลาย ไม่อยู่ยังซี่แล้วครับไม่ไปเรื่อยๆ เวลาเข้าไปเพาะมันก็ง่ายใส่ถาดอิหยัง ที่เพาะกะหล่ำคะน้าสลัดขึ้นชายหอมป้อมอิหยังได้หมดครับนี่ เอาใส่ถาดเอา ผม เฮ็ดใส่ของเจ้าของ บอกพี่น้องครับผู้ที่เพิ่นบ่รู้ ผู้ที่เพิ่นรู้แล้วก็ เขามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อไม่หยังก็ตีส้มกันมา เฮาเฮ็ดใส่ เฮารู้แค่นี้เฮาก็บอกได้แค่นี้ครับ ผู้ใดมีความรู้ดีกว่านี้ก็แนะนำเข้ามาได้ครับ หลังจากเขาใส่แกบนี่หมดแล้วนะครับบาน แกบตัวนี้หมดแล้ว <coughs> เฮาสิพาไปเบิ่งตัวที่เฮาเฮ็ดไปแล้วและดับเป็นแกบดำไปแล้วครับ เอาเนี่ยครับ ตัวนี้ครับนี่ครับไม้ที่ผมใส่นี่ ไม้ที่ผมใส่นี่ก็ ซ้ำนี่แหละครับ ได้แกบดำ นะครับ เป็นแกบดำ แกบพวกนี้สิบ่เปื้อนนะครับเพราะเฮา บ่ได้ให้มันย่อยสลาย นะครับ เฮากำกับว่าติดมือครับเนี่ย ถ้ามันเป็นขาวๆอย่างสี่เนี่ยเฮาดับบ่ทัน เกิดจากขาวๆอย่างสี่ ถ้าเป็นขาวอย่างสี่ปุ๊บมันจะมีกรดนะครับเป็นกรดเป็นด่าง ตัวนี้ เพราะต้นไม้ก็บ่ดี นี่ครับอากาศจะไม่เข้าเวลาเพาะต้นไม้ถ้าเป็นแบบนี้มันดีครับนี่ ครับเอาผู้ใดมีความรู้อันไหนก็ ติชมมาเลยครับคอมเมนต์มาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เกษตรอีสานขนานแท้ครับของไร่คินทวันครับอันนี้ผมเผาแล้วผมก็สิเก็บได้ครับพี่น้องบัดนี้เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวบัดนี้ผมจะไปเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนะครับของแม่โจนะครับเฮ็ดใส่ในสวนเฮาล่ะครับ ใส่ใบไผ่ครับเอาสวัสดีครับ